AOMEI Backupper เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสำรองข้อมูล Clone Disk Clone Windows นะครับ ในการสำรองข้อมูลก็สามารถจะสำรองข้อมูลทั้งไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ทั้งระบบ Windows ทั้ง Disk ได้นะครับ ในการโคลนนะครับสามารถจะโคลนได้ทั้ง Windows แล้วก็โคลน Disk เป็นทั้งไฟล์ Image ก็ได้ หรือว่าจะโคลนไปยังดิสใหม่ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็มีในส่วนของ Backup ก็ใช้ในการสำรองข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น System Backup Disk Backup Partition Backup File Backup พวกนี้นะจะสำรองข้อมูลเป็นไฟล์ Image ในส่วนที่เป็น Pro อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือฟังก์ชันรุ่น Standard หรือว่ารุ่นฟรีนั้นไม่สามารถจะใช้ได้ ถ้าถ้าจะใช้นะครับก็จะต้องเป็นรุ่น Pro นะครับในการ Sync นะครับ Basic Sync นี่ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าในส่วนของ Real Time Sync อันนี้ก็จะต้องเป็นรุ่น Pro นะครับ ในส่วนของ Restore ก็สามารถใช้งานได้ปกติ ในส่วนของ Clone นะครับ ในการ Clone System Clone ตรงนี้จะต้องเป็นรุ่น Pro นะครับ ก็คือถ้าโคลนเป็นไฟล์ Image แล้วก็ Restore ไปยังดิสใหม่อันนั้นทำได้ แต่ว่าถ้าโคลนจากดิสปัจจุบันไปยังดิสอื่น อันนี้ไม่สามารถจะทำได้จะต้องเป็นรุ่น Pro นะครับ ในส่วนของ Disk Clone อันนี้ก็สามารถจะใช้งานได้ ในส่วนของ Tool นะครับหลายอย่างก็ใช้งานได้ แต่ว่าถ้ามี Pro อยู่ด้านหลังก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าใช้รุ่น Standard เพียงพอแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ต่อไป แต่ว่าในกรณีที่ต้องการจะใช้รุ่น Pro แต่ว่าตอนนี้อยากจะลองใช้แบบไม่อยากเสียเงินนะครับ ก็มีเว็บไซต์ที่แจกอยู่นะครับ ก็คือเว็บไซต์ Winning พี ซี นะครับ ผมทำ ยู อาร์ แอล ของเพจนี้เอาไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็คลิกไปแล้วก็เปิดไปดาวน์โหลดใช้งานกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยแจก AOMEI Backupper รุ่น Professional หนึ่ง ปีนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อนะครับ ก็มีรุ่น Professional ที่ใช้งานรายปีลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบหก เหรียญเท่านั้นนะครับ ในส่วนของคนที่ต้องการจะซื้อใช้งานตลอดเลย เว็บนี้ก็ถูกที่สุดนะครับ เหลือแค่ประมาณ สิบเจ็ด เหรียญนะลด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็สามารถคลิกที่ Copy Code ตรงนี้แล้วก็เปิดไปแล้วก็ซื้อได้ในราคาถูกกว่าหน้าเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของคนที่ต้องการจะใช้งานฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ตอนนี้ก็แจกฟรีอยู่ เหลือเวลาอยู่ สิบสี่ วันนะครับ ในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบรุ่นที่เสียเงินนะครับ รุ่นที่เสียเงินก็ใช้งานได้ตลอดแล้วก็อัปเกรดได้ฟรีตลอดเลยนะครับ มีการ Support ตลอดนะครับ แล้วก็มีการคืนเงินได้นะครับ เก้าสิบ วัน ในส่วนของ Giveaway Version ก็คือรุ่นที่จะใช้งานนี้นะครับ ก็คือใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับ อัปเดตได้ หนึ่ง ปีเลย ไม่มี Support แล้วก็ใช้สำหรับส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ในการจะใช้งาน AOMEI Backupper รุ่น Pro แบบฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกตรงนี้ เพื่อดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ จากนั้นให้เราทำการคัดลอกตรงนี้โค้ดนะครับ คัดลอกไป หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่มีเวอร์ชัน Standard อยู่นะครับ ไม่สามารถจะนำโค้ดมาลงทะเบียนที่โปรแกรมเดิมได้นะครับ ฉะนั้นถ้ามีโปรแกรมรุ่น Standard อยู่เนี่ยจะต้องถอนโปรแกรมออกก่อนนะครับ วิธีการถอนนะครับไปที่เมนู Start นะครับ แล้วก็พิมพ์ AOMEI Backupper นะครับขึ้นมาแบบนี้ก็เลือกไปที่ Uninstall แล้วก็มาที่ AOMEI Backupper นะครับ แล้วก็คลิก สาม จุด Uninstall คลิก Uninstall นะครับ แล้วก็คลิก Yes จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ Uninstall ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยติดตั้งด้วยตัวโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาตรงนี้ตอบ No ไปก่อนแล้วก็ไป Restart นะครับ หลังจากที่ Restart คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปิดไปยังเพจเดิมใหม่นะครับ แล้วก็ไปคัดลอกโค้ดมานะครับ หลังจากคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปิด File Explorer ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปเปิด AOMEI Backupper Pro เจ็ดจุดห้าจุดศูนย์ Winning พี ซี นะครับ เมื่อเปิดเข้าไปก็จะพบกับตัวโปรแกรมแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นให้คลิก Yes นะครับ เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ นะแล้วก็คลิกโอเค คลิก Install Now จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เราก็คลิกไปที่ Enjoy Now โปรแกรมก็จะถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Professional นะครับ ในการลงทะเบียนเพื่อใช้งานนะครับ ให้เราคลิกไปที่ สามขีดตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่ Register ครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกเพจ ใส่โค้ดลงไปแล้วก็คลิกไปที่ Register นะครับ เมื่อขึ้น Registration Successful ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถจะใช้งานรุ่น Professional ได้แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่น เจ็ดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับ จากรุ่น Standard ที่มีคำว่า Pro อยู่ด้านหลัง ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ สามารถจะใช้งานได้ทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ ยกเว้นคำสั่งนี้ create portable version อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Technician นะครับ ครับเนี่ยก็เป็นวิธีการลงทะเบียน AOMEI Backupper รุ่น Professional ที่สามารถจะใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับ